เริ่มต่อใจแววมาอีกแล้วน้องใหม่ของแม่ ไอ้หนุ่มหน้ามนลูกคนจนขอก้มกราบแฟน ถนนก้าวมาหาแฟนใครเหลือแสนฝากน้ำกลางทาง ก้าวสู่วงการผ่านมาบางทีใจอ่อน บางวันก็ท้อความฝันเห็นพอลาง กราบธรณีช่วยโลกทีให้เมฆเบาบาง เห็นฟ้าสางแสงสว่างอนุโนไทยใจเกินลอยลุกพลังตั้งท่าก็มันมันซาซาหวังหน้าจะพบแฟน ลูกยากแค่ไปนอนที่สร้างฝันขอให้บ่อยสิริชัยสิ่งที่ฝันเป็นจริงได้ เอามือถือไม้แฟนให้แรงใจและไฟส่องหน้าโทษทีที่ยังประมาฝืนยิ้มราแบบยังอายเอาเสียงนี้แทนมือกราบแฟน เสียงของบอยกราบเอื้อยกราบอาย กราบป้าลุงกราบคุณอา คุณยายฝากบอยไว้ ห้องใจ สักคน บอยบอยใจเกินร้อย ชื่อนี้นั้น ฝากไว้กลางใจปวงชน บอยคนนี้เป็นสมบัติของทุกคน ขอบคุณล้นมีวันนี้ดีใจจังความหวังตั้งเป็นพลังยิ่งใหญ่ขอเป็นทากรับใส่พระคุณนี้ต้องไทยถอนนี่เสียงผมที่กำลังอ่อนอ่อนโดยสำนึกในจิตผมนี่มาเป็นนิด บ่แม่นมา ล้อมปองลาย เสียง ขอเสียงบ้าน เอ บี ได้จ้า ใครปรบมือขอให้รวยครับ ผู้ใดพอมือคอยมีเงินล้านในกระเป๋าเมิดนี่เมิดสินแล้วก็มืออื่นคอยถือเลขสามโตทุกคนเด้อ ดีใจแล้วก็อบอุ่นใจครับสนามมองนี้ให้โอกาสบอยศิริชัยตั้งแต่ปีแรกที่ตั้งวงตั้งคณะจนมาฮอดปีที่แปดโดยเฉพาะยังยิ่งมารอบใดพี่น้องมิตรบอแค้นแฟนบอลำทุกทุกท่านก็เสียสละเวลามาให้กำลังใจซื้อบัตรซื้อตั๋วเติมน้ำมันมาเบิงแล้วก็ยังมีน้ำใจมาปอนให้กำลังใจหนาเวทีกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงรอยยิ้มเสียงปรบมือจากพี่จากน้องทุกทุกท่านบ่มีหยังสิมาตอบแทนนอกจากผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีกับปีที่แปดมวลบ่มีที่สิ้นสุดแปดปีหมอลำใจเกินร้อยขอเสียงแฟนครับหมอลำใจเกินร้อยดังๆให้มีแห้งใจในจ้า เพื่อทอดพี่น้องฟ้อมผลงานอยู่สามเดือนเพื่อเตรียมการมาเมื่อนี้แต่หากมีบอนใดบ่ถือต้องหรือบ่เหมาะสมสิ่งใดที่มันบ่ทันได้สมประกอบบบ่ทันได้สมบูรณ์นี่ต้องขอออกตนและขอกราบประทานอภัยพี่น้องให้คิดว่าบอยศิริชัยและก็ลูกหลานหมอลำใจกลอยเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องนะครับมองใดเป็นตติพี่น้องแนะนำมาน้อมรับทั้งคำติแล้วก็คำชมแต่ว่ามองใดเป็นตะยองให้พี่น้องเอาไปยองตืมในเด้อมีกฐินผาปาพี่น้องอย่าลืมคิดฮอดคิดถึงหมอลำใจเกินร้อยเศรษฐกิจบ่ดีค่าน้ำมันแพงค่าแห้งสูงแต่ว่าบอยศิริชัยครับแอนอรดีเนี่ยก็ยังรับงานราคาเก่าบุญน้องเป็นบุญเป็นงานคิดฮอดอยากมีมหรสพติดต่อได้ทางเพจนะครับสิมีเบอร์โทรผู้จัดการอยู่มองหันพี่น้องโทรไปเลยเนาะนะครับวันนี้ดีใจแล้วก็อบอุ่นใจขอบพระคุณพระประแดงโปรโมชั่นด้วยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับขอกราบขอบพระคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำหมอแคนกับหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลนี้ขอเสียงคนหัวใจเกินร้อยนะจ้า สู้นะสู้นะ
ให้คนฟ้าเอ็มมานำให้คนฟ้าเอ็มมานำมาฟังหมอลำอย่าลืมฟ้าเอ็มเลยเอ็มร้อยห้าสิบเลยเอ็มร้อยห้าสิบอยากบอกกระซิบฟ้าเอ็มเลยครับให้คนฟ้ามาหนาหานหมอลำสิบบาทก็ย้ำเอ็มร้อยห้าสิบสิบบาทก็ย้ำเอ็มร้อยห้าสิบ
เอ็มร้อยห้าสิบแจกทองเอ็มร้อยห้าสิบแจกทองขอเชิญมาจองหน้าหันหมอลำเพราะเอ็มแจกทองประจำเพราะเอ็มแจกทองประจำมาดูหมอลำกับมวลหนาหันสนานแล้วยังได้ทอง ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
กระจังว่าน้ำฝ่ายลอยห้าสิบมาคอยมาลุ้นทองแน่มางานหมอลำแจกทองแน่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 โอ้ยแน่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 ทองคำแต่แม่นสุขึ
ดื่มเอ็มแล้วเสือนฟังหมอลำลองฝายังทองอย่าลืมเด้อ ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบให้รวยเด้อ
ขอเสียงคนมากินเอ็มลอยนะเลย
เอ็มร้อยห้าสิบแจกทองเอ็มร้อยห้าสิบแจกทองขอเชิญมาจองหน้าหันหมอลำเพราะเอ็มแจกทองประจำเพราะเอ็มแจกทองประจำมาดูหมอลำได้ทองกลับบ้านสนุกสนานแล้วยังได้ทองเศรษฐีเลยทองยัง เป็นเศรษฐีใหม่ ดื่มเอ็มร้อยห้า สิบ
กระจังว่าน้ำฝ่ายลอยห้าสิบมาคอยมาลุ้นทองแน่มางานหมอลำแจกทองแน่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 โอ้ยแน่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 ทองคำแจกแม่นสุขึ
เอ็มแล้วเสือนฟังหมอลำลองฝายังรู้ทองอย่าลืมเด้อป่า ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ ให้รวยเด้อ ขอเสียงคนหัวใจเกินร้อยแน่
ครับ
เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ครับไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยโดยบริษัทโอสถสภาปีนี้สนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยยังเป็นทางการพี่น้องกันไปงานบุญตามต่างจังหวัดไปเบิ่งหมอลำใจเกินร้อยปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวัฒนศิลป์อีสานนครศิลป์พี่น้องหอบฝาเอ็มลอยเขียนซื้อพร้อมหมายเลขโทรศัพท์ไปที่บูธกิจกรรมที่หน้าเวทีทุกวันนะครับขอบพระคุณเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ครับ กับเส้นทางของบอยศิริชัยบางคนติดตามมากแต่ระเบียบวาทศิลป์ผลงานเพลงโฮมสแบงแท่งใจสร้างโอกาสแล้วก็เปิดทางใหม่บอยศิริชัยได้มีวงเป็นของตัวเองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อนี้ห้องโฮมสแบงแท่งใจเพื่อตอกย้ำความผูกพันกับพี่น้องมิตรหมอยแคนแฟนหมอลำทุกท่านครับ